สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววลิสาบัวมาศค่ะ
ชื่อนางสาวสุปตามันทุค่ะ จะออกมา present เรื่องอุตสาหกรรมโซเดียมคลอไรด์ค่ะ อุตสาหกรรมโซเดียมคลอไรด์นะคะ เป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมเคมี อุตสาหกรรมครัวเรือน และอุตสาหกรรมอาหารค่ะ โซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกงมีสองประเภทนะคะ ได้แก่เกลือสมุทรและเกลือสินเธาว์ค่ะ เกลือสมุทรเป็นเกลือ เกลือสมุทรเป็นเกลือที่ผลิตได้จากน้ำทะเลนะคะ ส่วนเกลือสินเธาว์เป็นเกลือที่ผลิตได้จากน้ำใต้ผิวดินค่ะ การผลิตเกลือสมุทรนะคะ ประกอบไปด้วยสองขั้นตอนค่ะ คือ หนึ่ง การเตรียมพื้นที่ทำนาเกลือ สอง การทำนาเกลือค่ะ การเตรียมพื้นที่ทำนาเกลือนะคะ โดยทั่วไปเราจะใช้พื้นที่ทำนาเกลือประมาณ สี่สิบ ไร่ เราจะใช้เลือกบริเวณพื้นที่ทำนาเกลือนะคะ และทำการขุดวังน้ำขังให้อยู่ใกล้กับทะเลมากที่สุด ต่อมาเราจะแบ่งพื้นที่ทำนาเกลือเป็น สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง นาตาก สอง นารองเชื้อ สาม นาเชื้อ สี่ นาปงนะคะ นาตากนะคะ เป็นนาที่ใช้สำหรับตากแดด ให้น้ำทะเลระเหยขึ้นไปจนมีความเค็มมากขึ้น ส่วนนารองเชื้อเป็นนาที่ใช้สำหรับเพาะเชื้อเกลือเพื่อให้มีเกลือมีความเค็มเพิ่มมากขึ้น เมื่อเกลือมีความเค็มเพิ่มมากขึ้น หรือเรียกหรือเราเรียกว่าน้ำเกลือแก่นะคะ เราก็จะนำนำน้ำเกลือแก่ไปเก็บไว้ในนาเชื้อ ซึ่งนาเชื้อเป็นนาที่ใช้สำหรับเก็บเนื้อเก็บเกลือที่รอจนเป็นน้ำเกลือแก่แล้ว และตากน้ำเกลือไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน เพื่อรอให้เกลือโซเดียมคลอไรด์ตกผลึกออกมาค่ะ ส่วนนาปงเป็นนาที่ใช้สำหรับ รื้อเกลือค่ะ และนำเกลือออกมาเป็นกองๆเพื่อรอจำหน่ายต่อไป การทำนาเกลือนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะแยกเกลือโซเดียมคลอไรด์ออกจากน้ำทะเลได้ เราจะอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ได้แก่การระเหย การกรอง และการตกผลึกนะคะ ซึ่งในน้ำทะเลจะมีเกลืออื่นๆปนอยู่นอกจากเกลือโซเดียมคลอไรด์ เช่นเกลือแมกนีเซียมซัลเฟต เกลือแมกนีเซียมคลอไรด์ แคลเซียมคอลเฟต และแคลเซียมคลอไรด์นะคะ ซึ่งวิธีต่อไปนะคะ เราก็จะก่อนถึงฤดูทำนาเกลือ ชาวนาเกลือก็จะระบายน้ำทะเลเข้าสู่วังน้ำขังเพื่อให้โคลนตมเศษไม้ใบไม้และซากพืชซากสัตว์ตกตะกอนจนน้ำทะเลบริสุทธิ์และทิ้งให้ระเหยต่อไป เมื่อถึงฤดูทำนาเกลือ ชาวนาเกลือก็จะระบายน้ำทะเลจากวังน้ำขังเข้าสู่นาตากค่ะ เพื่อให้ความถ่วงจำเพาะ ได้เกือบคงที่คือ หนึ่งจุดศูนย์แปด และทิ้งไว้ให้น้ำทะเลระเหยต่อไป ต่อมานะคะ เราจะเราเราจะ ระบายน้ำทะเลจากนาตากเข้าสู่นาเชื้อทางร่องระบายน้ำนั่นซึ่งในนาเชื้อจะมีเกลือแคลเซียมซัลเฟตตกผลึกเป็นจำนวนมาก เหตุที่ตกผลึกเป็นจำนวนมาก เพราะเกลือแคลเซียมซัลเฟตนี้มีความคุณสมบัติในการละลายน้ำได้น้อยจึงตกผลึกออกมาก่อนค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะระบายน้ำจากน้ำจากนาเชื้อเข้าสู่นาปงนี้ เราจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน และทิ้งไว้อีก หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้น้ำทะเลนี้ระเหยขึ้นไปจนได้เกลือโซเดียมคลอไรด์ตกผลึกออกมาเป็นจำนวนมาก ประโยชน์นะคะ เกลือจะมีความชื้นดี ผลพลอยได้จะได้พวกกุ้งหอยปูปลาค่ะ ส่วนเกลือแคลเซียมคลอไรด์ในนาเชื้อค่ะ ผลผลิตที่เกิดขึ้นจะได้เกลือโซเดียมคลอไรด์ แมกนีเซียมซัลเฟต แคลเซียมคลอไรด์ และแคลเซียมซัลเฟตค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับเกลือสินเธาว์ค่ะ
ค่ะ เกลือสินเธาว์นะคะ วัตถุดิบก็คือ แหล่งเกลือจากแหล่งเกลือจากบนผิวดิน น้ำเกลือบาดาล แร่เกลือหินหรือแร่ไฮไลท์ค่ะ ค่ะ เกลือสินเธาว์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นสามวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่ง เกลือที่ได้จากผิวดิน วิธีที่สอง เกลือจากน้ำบาดาลค่ะ วิธีที่สาม เกลือที่ได้จากชั้นเกลือหินค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เกลือที่ได้จากผิวดินก็คือ เราจะมีขั้นตอนดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง ขุดคราบเกลือตามผิวดินค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กรองเศษตะกอนหรือกากตะกอนออก เสร็จแล้วเราก็นำมาละลายน้ำค่ะ แล้วก็นำน้ำเกลือที่ได้ไปเคี่ยวให้แห้งค่ะ ได้พอเราเคี่ยวเสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะได้โซเดียมคลอไรด์ที่ตกผลึกออกมาค่ะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือเกลือที่ได้จากน้ำเกลือบาดาลค่ะ มีวิธีการก็คือขุดหรือเจาะลงไปใต้ดิน หลังจากนั้นเราก็สูบน้ำเกลือเนี่ยขึ้นมา แล้วก็นำน้ำที่ได้ไปต้มหรือไปตากค่ะ แล้วพอหลังจากสองวิธีนี้นะคะ เราก็คือได้เกลือโซเดียมคลอไรด์ตกผลึกออกมาค่ะ อันนี้เป็นรูปนะคะ เกลือที่ได้จากการสูบน้ำเกลือจากใต้ดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำให้เกลือตกผลึกด้วยการตากในนานาตากค่ะ ส่วนรูปล่างนี้นะคะ ก็คือการทำให้เกลือตกผลึกด้วยการต้มค่ะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือเกลือจากผิวดินค่ะ เกลือจากผิวดินนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องอัดน้ำจืดลงมาละลายในชั้นหินค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้สารละลายเกลือแมกนีเซียมคลอไรด์และแคลเซียมคลอไรด์ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราอ่ะก็ต้องกำจัดแมกนีเซียมทูไอออนและแคลเซียมทูไอออนออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็กรองกรองน้ำเกลือที่สูบมาจากใต้ดินค่ะ แล้วก็ แล้วก็พอพอหลังจากกรองเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะตกผลึก โดยทำให้โซเดียมคลอโซเดียมคลอไรด์ที่เราได้เนี่ย มันก็จะแห้งค่ะ พอแห้งเสร็จเนี่ย เราก็จะได้เป็นน้ำขมค่ะ น้ำขมก็คือน้ำเกลือเข้มข้นที่ไม่สามารถทำให้ตกตะกอนได้ ประกอบด้วยเกลือแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เลยทำให้เกลือที่เราได้ตอนนี้มีรสขม ดังนั้นเราจึงต้องกำจัดโดยการเติมแคลเซียมคลอไรด์ลงไปค่ะ พอเราเติมเสร็จเราก็ต้องกรองอีกรอบเพื่อให้เกลือที่เราได้บริสุทธิ์ค่ะ โดยพอพอกรองเสร็จเราก็จะได้เกลือโซเดียมคลอไรด์ที่บริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะคะ ก็คือที่พูดไปแล้วว่าน้ำขมคืออะไร น้ำขมก็คือน้ำเกลือเข้มข้นที่ไม่สามารถทำให้ตกตะกอนได้ ประกอบด้วยเกลือแมกนีเซียมคลอไรด์เป็นส่วนใหญ่จึงทำให้มีรสขมค่ะ ข้อดีของเกลือสินเธาว์นะคะ ก็คือใช้ใช้ในการบริโภค มีไอโอดีนสูง มีความชื้นต่ำ แล้วก็ทำมีเกลือโซเดียมคลอไรด์สูงเนี่ยค่ะ ส่วนผลกระทบจากเกลือสินเธาว์นะคะ ก็คือจะกระทบในด้านของสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือปัญหาการกระจายของดินเค็มทำให้พื้นดินไม่เหมาะกับการเพาะปลูกเพาะเพาะปลูกค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือปัญหาการกระจายของเกลือลงสู่แหล่งน้ำมีผลต่อสัตว์น้ำเป็นอย่างมากค่ะ อย่างที่สามนะคะ ปัญหาการยุบตัวของพื้นดินบริเวณที่ผลิตเกลือบาดาลค่ะ ค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ